ดีดีชี้เป้าของอร่อยแล้วคุณผู้ชมพาไปที่ภาคใต้อย่างที่จังหวัดสตูลนะคะ ต้องไปชิมโรตีร้านนี้มีคอนเซปต์ในการกินให้อร่อยด้วยนะคะเขาว่ากันว่าเป็นโรตีเช้าร้อยเรื่องราวคุณผู้ชมนี่เป็นร้านดังในตำนานของจังหวัดสตูลเลยนะคะพบว่านักท่องเที่ยวลูกค้าเนี่ยแวะมาอุดหนุนตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างเลยนะโอ้อะไรที่ทำให้มีทีเด็ดขนาดนี้ต้องตามไปหาคำตอบให้ถึงที่ค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมคอโรตีเห็นแล้วเนี่ยเป็นอันต้องน้ำลายสอนะคะเมื่อได้เห็นโรตีเช้าร้อยเรื่องราวนะเป็นของดีประจำร้านอาซิปโรตีค่ะนี่เป็นร้านโรตีเก่าแก่กว่าสามทศวรรษตั้งอยู่บริเวณริมถนนสายวัฒนธรรมบุรีวานิชซึ่งเป็นย่านเก่าแก่ของเมืองสตูลนะคะคุณผู้ชมคือตรงนี้เนี่ยจะมีอาคารโบราณแบบยุโรปผสมมาลายูเรียงรายกว่า ยี่สิบ คูหาเต็มไปด้วยศิลปะสตรีทอาร์ตนะคะแล้วก็มีศิลปะบนฝาผนังแบบนี้ด้วยได้เล่าถึงวิถีชีวิตพหุวัฒนธรรมและพี่น้องชาวจังหวัดสตูลอย่างมีเสน่ห์ค่ะทำให้การมารับประทานโรตีที่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของรสชาติอย่างเดียวนะคะแต่ก็เต็มไปด้วยบรรยากาศของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่จับต้องได้ก็เลยมีคอนเซปต์นะคะว่าเป็นโรตีเช้าร้อยเรื่องราวนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อเข้าไปในร้านปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ชาวมาเลเซียรวมถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่มาอุดหนุนไม่ขาดสายจริงๆนะคะยกนิ้วให้ด้วยเพราะร้านนี้อร่อยนะคะส่วนจุดเด่นของร้านนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของนายวริศวิชิตกันสักหน่อยนะคะเป็นรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสตูลเชิญฟังเลยค่ะ
ร้านโรตีอาซิปนะครับก็เป็นร้าน signature ของจังหวัดสตูลนะครับก็มีอาหารพื้นถิ่นเช่นโรตีซึ่งอร่อยนะครับทำสดใหม่ทุกวันนะครับนอกจากโรตีแล้วก็จะมีเครื่องดื่มนะครับชาชัก ก็เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะครับรสชาติไม่หวานมากนะครับแล้วก็กลมกล่อมนะครับ
นี่รสชาติเขาจะไม่หวานมากแต่มันกลมกล่อมมันนัวค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะยังแนะนำโรตีมัตตบะไก่นะคะแล้วก็มีน้ำแกงตอแมะด้วยนะคะก็คือเป็นแกงปลารสเปรี้ยวจากน้ำมะขามค่ะที่แตกต่างจากแกงแบบไทยทั่วไปนะคะแล้วก็ยังมีน้ำแกงถั่วรสมันเค็มกำลังดีจับคู่กับโรตีโอ้โหเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อนะคะทั้งหมดนี้ค่ะราคาเริ่มต้นเพียงหกสิบห้าบาทเท่านั้นนะคะพร้อมบอกด้วยนะคะว่าถ้ามาช้ากว่านี้อีกนิดก็หมดเกลี้ยงแล้วครับเพราะร้านนี้เปิดแต่ช่วงเช้าแค่ไม่กี่ชั่วโมงค่ะตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมขายภายใน สาม ชั่วโมงดังนั้นใครตื่นสายอดนะคะ เห็นแบบนี้นะคะ ใครที่มาเยือนจังหวัดสตูลแล้วอยากจะสัมผัสรสชาติอาหารเช้าดั้งเดิมในบรรยากาศเมืองเก่า อย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกให้เช้ากับปกตินะคะ แล้วก็แวะมาที่ร้านอาซิปโรตีย่านเมืองเก่าสตูลนะคะ ถ้าใครมาหลัง แปดโมงครึ่งมีสิทธิ์อดนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าเขาขายตั้งแต่ หกโมงถึง เก้าโมง ถ้ามา แปดครึ่งนี่ของอาจจะใกล้หมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมไปกันได้เห็นไหมคะ มีเยาวชนก็นิยมกันมาปักหมุดอุดหนุนร้านนี้ด้วยนะคะ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวทั้งคนไทย และก็ชาวมาเลเซียค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ